สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ โอ้ หนุ่มสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน <laughs> ป้าเราตัดอะไรหรือเปล่าขี้เหล็ก หลายคนรู้แล้วแต่มือใหม่หัดปลูกยังไม่รู้ว่าต้นขี้เหล็กใบขี้เหล็กเขาสกัดมาทำยาฆ่าปลวก ใครที่ ปลูกพืชปลูกต้นไม้รูดใบเอาไปใส่กระถางก็ได้เขาสามารถช่วยกำจัดแมลงได้นะจ๊ะ รอให้เขาย่อยสลายไปก่อน ต้องขอแรงป๊าป๊าหน่อยเอาให้กุดเอาให้กุด เดี๋ยวเราก็จะคือถ้าใครทำน้ำหมักกำจัดแมลงก็จะใช้ ใบน้อยหน่ากับใบขี้เหล็กนี่แหละ ผสมกัน3กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1กิโลแล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมๆแล้วก็หมักเอาไว้เลย สักประมาณ1เดือนเต็มๆอ่ะ แล้วค่อยตักน้ำมา ผสมเอา1แก้วกาแฟกับ 1.5 ลิตรอ่ะน้ำขวดใหญ่อ่ะ ไปรดราดตาม กระถางต้นไม้ที่เรารักเราชอบ โอ้โหป๊าป๊าแข็งแรงมากเลย นะเดี๋ยวเขาจะแตกออกมาใหม่แตกอีกเราก็ตัดอีกเดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ในถังหมักเพราะบ้านเราทำถังหมัก กำจัดแมลงถังน้ำหมัก ไล่แมลง มีทั้งกำจัดและไล่นะจ๊ะพืชผักขมๆส่วนมากเขาก็จะไล่แมลงเท่านั้น แต่ไอ้ที่กำจัดแมลงก็คือไอ้ตัวที่มันมีสารพิษนี่แหละ ไอ้ตัวที่มันมีสารพิษ เนี่ยใบขี้เหล็กกับใบน้อยหนาเนี่ย มันจะมีสารพิษ อย่างที่บอกอะใบน้อยหนาเหายังตายหมดหัวเลย <laughs> พวกเรามีประสบการณ์ในการเป็นเหามาแล้วนะจ๊ะ ประสบการณ์การเป็นเหาของพวกเรา เดี๋ยวเราจะพาชมสวนนะจ๊ะ ให้ป๊าป๊าช่วยตัดให้เรียบร้อย เรียบร้อยยัง เนี่ยป๊าป๊า เรียบร้อยแล้วให้มันสั้นๆกุดๆเลยเดี๋ยวมันจะไอ้นี่แตกใหม่ เมื่อกี้ป๊าป๊าแซวเราบอกว่าเราปูหญ้าได้เก่งมากเลย <laughs> ดูแลหญ้าได้เก่งอ่ะ เนี่ยมันจะทำให้ งานสวนเราน้อยลง2 คูณ 12 เมตรอ่ะคิดดูดิ2 คูณ 12 เมตรแล้ว เวลาผ่านไปไม่นานอ่ะหญ้ามันก็จะขึ้น ซึ่งถ้าสมัยสาวๆ สมัยที่มีแรงมีกำลังเราก็จะถอนทำปุ๋ยหมัก แต่ที่พอแก่เฒ่าชรามากๆนั่งนานๆแล้วปวดหลัง พอปวดหลังแล้วทำอะไรไม่ค่อยได้อีกหลายคนเคยปวดหลัง ดูก็รู้ กว่าจะเดินเข้าห้องน้ำได้กว่าจะลุกกว่าจะพลิกตะแคงได้โอ้หลายคนเคยมีประสบการณ์ในการปวดหลังปวดเอวคือกล้ามเนื้อหลังอักเสบแล้วอ่ะ เนี่ยเหลืออยู่หย่อมหนึ่ง ให้ป๊าป๊าตัดให้นี่กว่าป๊าป๊าตัดไอ้นี่ให้หน่อย ตัดต้นมะยม เอาให้กุดๆจริงๆกิ่งมะยมเขาสามารถตัดปักชำได้ด้วยนะ หลายคนรู้แล้วหลายคนยังไม่รู้ เอาไปทำปุ๋ยหมักหมดอะ เนี่ยพวกนี้สามารถทำปุ๋ยหมักเอาให้สั้นๆเลยกุดๆเลยป๊า พวกนี้กิ่งพวกนี้ คือหลายคนก็ทำตามแล้วก็ได้หลายต้นแล้ว คือเขาไปทำตามเราไง ซึ่งมีหลายคนยังไม่รู้อันนี้ด้วย <laughs> ไหนๆป๊ามาแล้วให้ป๊าช่วย นี่เลยนี่ตะลิงปิง เอาให้กุดเลย นี่ป๊าเอาให้กุดเลย เตี้ยๆเท่าเอวป๊านั่นแหละ ตะลิงปิงนะจ๊ะ กินยอดได้ โอ้ยเอาไปทำปุ๋ยได้เป็นอย่างดีเลยนะ ใบเล็กๆใบเล็กๆอ่ะพืชที่มีใบเล็กๆเนี่ย เขาจะมีไนโตรเจนสูงย่อยสลายก็เร็ว ป๊าก็ตัดให้มันเท่าๆกันหน่อยดี <laughs> เอ้ยโอ้โหดีมากเลยขอบคุณมากเลยป๊า มีอะไรให้ป๊าตัดอีกมีอีกไหมมีอีกไหมเดี๋ยวหาก่อน ตัดหน่อยตัดหน่อย ไม่ต้องกุดมาก เอาประมาณเอวป๊า <laughs> ช่วยกันสองตายาย <laughs> ขอแรงป๊า ช่วยกันทำสวน กิ่งมะม่วงหาวมะนาวโห ช่วยกัน แม่โอ้สวยงามมากเลย พอแล้วมั้งไม่มีแล้วขอบคุณมากป๊าป๊าเอาป๊าเอาไปเก็บด้วยเดี๋ยวต้องจะถ่ายคลิป อุ้ยมีป๊าป๊ามาช่วยอีกแรงสบายแล้วเรา อันนี้เป็นปุ๋ยทั้งนั้น หลายคนยังไม่รู้ว่ากิ่งมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยเขาสามารถตัดปักชำได้นะจ๊ะ เนี่ยสามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยการตัดกิ่งปักชำเพาะเมล็ดตอนกิ่ง ซึ่งบางคนก็ไม่รู้ว่ามะม่วงหาวมะนาวโห พวกพืชตระกูลส้มๆอย่างเงี้ยมันตัดกิ่งปักชำได้เหมือนมะนาวเป๊ะเลยมะนาวก็ตัดกิ่งปักชำได้ ก็ยังมีคนไม่รู้อยู่ดีว่า ตัดยอดปักชำได้ด้วยเหรอส่วนมากจะเป็นมือใหม่หัดปลูกเขาจะไม่รู้ก็ทำคลิปให้เขา ทำคลิป ให้มือใหม่หัดปลูกได้ดูไง ให้กระเจี๊ยบขาเป็นไงจ้าสาวน้อยทำสวนโอ้ดูของพี่หนุ่ยดูของพี่หนุ่ยให้ดูของพี่หนุ่ยเป็นไงจ้า ฟักพี่หนุ่ยอ่ะเคยเอามาให้เรากินไปแล้วหนึ่งลูก ฮะ เห็นป่ะผักสวนครัวรั้วกินได้ด้วย เบิงที่เบิง บ้านใครที่มีพวกผึ้งพวกตัวต่อ พวกเนี้ย มันจะดีมากเลยรู้ป่ะพวกมิ้ม คือขาเขาจะมีขนไง เนี่ยพอขาเขามีขนเขาไป เกาะโดนเกสรแล้วเขาก็มาผสมเกสรตัวผู้ตัวเมีย พวกนี้ บ้านไหนที่ ไม่ได้ใช้สารเคมีฉีดพ่นก็จะมีพวกแมลงต่างๆนี่แหละมาช่วยขยายพันธุ์พืช บ้านเราก็แบบ อย่างที่บอกอะ ไม่มีสารเคมีไม่มีปุ๋ยเคมีสักเม็ดหนึ่ง มีแต่น้ำหมักสารพัดน้ำหมัก ขยันใส่หน่อยแค่นั้นเอง <laughs> ไม่มีอะไรมาก3 วันครั้ง7 วันครั้งขอให้แค่ขยันใส่ แกนอันนี้เป็นแกนของอะไรวะแกนของ หญ้าเทียมทีนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไร จะเอามาเป็นที่พักพิงให้กับไม้เลื้อยจะดีไหม เอามาเป็นที่พักพิงให้ไม้เลื้อยดีกว่า วันนั้นนั่นนะยังจะมาเกาะอีกนะ <laughs> ดูพี่หอย นะ ไปว่ายน้ำไปว่ายน้ำพาไปฝึกว่ายน้ำนะไปแข่งโอลิมปิกนะจ๊ะ ดีไหม พาไปฝึกว่ายน้ำลงถังหมักให้หมด <laughs> อันนี้เอามาวางตรงนี้ก็ได้เพราะถั่วเริ่มเลื้อยแล้วเห็นถั่วไหมหลายคนก็ยังไม่รู้นะว่า ยอดถั่วสามารถปักชำได้ เห็นไหมจ๊ะอันนี้ที่เราปักชำอันนี้คือติดแล้วนะ เห็นไหมนี่คือถั่วที่ตัดปักชำเอายอดของเขาเนี่ยมาตัดแล้วก็ทิ่มลงดินเลย เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ที่ตัดไปตัดแล้วก็ทิ่มลงดิน กดดินให้แน่นๆด้วย เข้าใจไหม กดดินให้แน่นๆเพื่ออะไรหรือเปล่า เหมือนเราทำการปักชำอ่ะอย่าให้อากาศมันเข้า นี่หลายคนก็ยังไม่รู้ว่าถั่วฝักยาวเอายอดมาปักชำก็ติด อันนี้ติดไปแล้วหนึ่งกิ่งหนึ่งยอด พยายามตัดแต่งเขาเขาจะได้แตกยอดออกข้างๆออกอีกเยอะแยะตะแปะเป็นลมมันจะได้มี ให้เราได้ผลผลิตเยอะๆเอาฮึบ เดี๋ยวกัน เอา <laughs> เดี๋ยว ผิด อึบ มือเดียว เอาแล้วนะ เอาละ แน่ เดี๋ยวให้เขา ให้ถั่วฝักยาวเลื้อย ถั่วฝักยาวต้องดูแลดีๆ เข้าใจไหมเพลี้ยอ่อนจะชอบมากเลยถั่วฝักยาวเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องใช้น้ำหมัก ผลไม้ น้ำหมักเศษอาหารขยันมาใส่หน่อย พวกนี้เขาจะมีกลิ่นที่พวกมดแมลงเขาไม่ชอบ พวกเพลี้ยต่างๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นมดแหละหอบหิ้วมา เอามดก็จะฆ่าเพลี้ยอ่อนมาวางไว้พอเพลี้ยอ่อนดูดใบเลี้ยงเขาก็จะขับถ่ายของเสียของเขาแต่มันจะมีรสชาติหวานไง มดมันก็เลย คือมันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มันก็ไปคาบเพลี้ยขึ้นมาวางเอาไว้ พอเพลี้ยดูดน้ำเลี้ยงต้นพืช พอขับถ่ายนางมดเขาก็จะกิน ที่ขับถ่าย หวานหวาน เพราะฉะนั้นเวลา ปลูก ถั่วฝักยาวต้องดูแลดีๆไม่งั้นเพลี้ยกิน เอาน้ำหมัก มาใส่ เดี๋ยวเราก็เอา รูดใบขี้เหล็กที่ป๊าป๊าเราตัดมาเนี่ย ที่ป๊าป๊าตัดมาเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่เพราะว่ามันสามารถช่วยไล่แมลงช่วยกำจัด มดแมลงได้แล้วที่สำคัญพอย่อยสลายไปเรื่อยๆ มันจะไปกำจัดไข่ของแมลง เข้าใจใช่ป่ะ มันจะมีไข่ของแมลงอ่ะ ฝังอยู่ พอ ใบขี้เหล็กมันย่อยสลายแล้วมันก็มีสารพิษที่ไปกำจัดพวกตัวอ่อน ได้เป็นอย่างดี อันนี้ใบอะไรอ่อมใบมะยมนี่หว่า <laughs> นี่เดี๋ยวให้ดูหลายคนก็ยังไม่รู้นี่ไงต้นนี้ที่ อันนี้ตัด เนี่ยแตกยอดสวยงามเห็นไหม ตัดแล้วก็ทิ่มลงดินไปเลย กิ่งพันธุ์ สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ ดินไม่เป็นกรดเป็นด่าง ก็แล้วแต่โชค เราไม่สามารถที่จะมาส่องดูได้ว่าเขาเป็นกิ่งสมบูรณ์ไหมเราไม่มีห้องแลบ ใช่ปะ เราไม่มี กล้องจุลทรรศน์ อุปกรณ์เครื่องมือที่จะมาส่องดูได้ว่ากิ่งนี้มันสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ เว้ยหอมไหมมีใครดมกลิ่นของนี้ป่ะ กลิ่นของ อันนี้ก็ตัดกิ่งปักชำได้รู้ยัง คือพืชตระกูลส้มอ่ะ มันตัดแล้วมาจิ้มจิ้มไว้มันก็ติด เนี่ยไอ ส้มจี๊ดเนี่ย นอกจากที่จะตอนกิ่งแล้ว ตัดยอดเขาเนี่ยเอาไปทิ่มทิ่มลงดินนะกดดินให้แน่นๆไม่ให้อากาศเข้าแล้วเขาก็ติดคือปลูกได้ก็ต้องขยายเป็นนะจ๊ะ อันนี้เราโรยไปทั่วแล้วอันนี้ปลูกไว้เพื่อที่จะให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์นะแมงลักเนี่ย แล้วทีนี้เราไปโรยไปทั่วมาแล้ว ทิ้งไว้สักหนึ่งต้นเพื่อที่จะให้เขาขยายพันธุ์ แล้วก็รูด ตรงไหนที่มีหม่องมีดินก็รูดเข้าไปแล้วก็โรยหว่านไปเลย เชื่อใครจะเชื่อ ว่าเขาสามารถเจริญเติบโตด้วยน้ำค้างอ่ะ เห็นป่ะธรรมชาติของพืชอ่ะแค่ความชื้นอ่ะโดนน้ำค้างก็งอก ยิ่งลงดินด้วยนะเขาก็หากินในดินได้ รากเขาจะหากินในดิน นี่เดี๋ยวเราให้ดูอะไร อันนี้เป็นต้น กล้วย เล็บมือนาง ที่เราเอาหน่อแล้วมาทิ่มมาไว้ เดี๋ยวมันจะมีอยู่ต้นหนึ่งที่ตอนนี้ เขา ออกปลีแล้วออกเครือ นี่ยอด peanut butter น้องหนวด เราก็ตัดแต่งเรื่อยๆเราพยายามไม่ให้เขาโต มัมบรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอิน ใครสนใจฟิกเหริมเรือฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบรีเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะเขาจะมีสารต้านมะเร็งค่อนข้างสูงตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายง่าย ตัดไปทิ่ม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 ไปเดี๋ยวก็ติดนี่ยอดอ่อนเขากินได้ด้วยนะ รู้ไหมหลายคนก็ยังไม่รู้นะ กินกับลาบส้มตำน้ำตกซุปหน่อไม้อู้อย่างแซ่บ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ของสาวน้อยทำสวนใช่ไหม อันนี้ของสาวน้อยทำสวนเดี๋ยวเราก็จะปล่อยเขาเป็นเมล็ดพันธุ์ เนี่ยเราตัดทำสาวไปแล้วจนกุดนะเขาก็โตมาอีกเห็นป่ะ คือกระเจี๊ยบขาวของสาวน้อยเนี่ย เราเก็บเมล็ดพันธุ์ไปขยายต่อแล้วก็ตัดกิ่งปักชำติดด้วยบางคนยังไม่รู้ เนี่ยสมมติเก็บเมล็ดพันธุ์ไปเรียบร้อยแล้วนะ เก็บเมล็ดพันธุ์ไปเรียบร้อยแล้วเก็บไปกินก็ได้อะ แล้วก็ตัดใต้ข้อ ตัดใต้ข้อแล้วปักลงดินไปเลยกดดินให้แน่นๆเดี๋ยวเราก็จะได้ต้นใหม่ ดูแลให้ดีๆ โรคภัยไข้เจ็บก็เยอะอยู่ นี่ อันนี้เพาะจากเมล็ด มะเฟืองหวานเพาะจากเมล็ด คะน้าเม็กซิโกทุกคนปลูก คือเอาที่เนี่ย อันนี้ก็สามารถทำปุ๋ยได้เป็นอย่างดีโพแทสเซียมค่อนข้างสูงพอไปทำปุ๋ยหมักนะแล้วเขาก็มีสารไซยาไนด์ด้วย อันนี้ก็ทำน้ำหมักไล่แมลงได้เป็นอย่างดีหรือจะเด็ดใบเขาเนี่ยทั้งก้านน่ะทุบๆก็ได้แล้วไปใส่ในกระถางต้นไม้ที่เรารักเราชอบตัดกิ่งปักชำขยายพันธุ์ก็ง่ายรสชาติเหมือนอะไรว่าคะน้า แต่อร่อยกว่าสำหรับเรานะก็แล้วแต่คนชอบเขาจะมีรสชาติหวานในตัวเลยแหละเขาถึงได้เอาไปทำใส่อ่อมไก่ต้มไก่แล้วมันจะมีรสแบบกลมกล่อม คือเขาถึงได้เรียกว่าต้นผงชูรส อุ้ยสวัสดีปลาไก่ของแจ๋ว นี่เป็นต้นขนุน เดี๋ยวเราจะให้ดูพี่หนุ่ยให้ขนุนมา ขนุนอะไรวะลืมเดี๋ยว ต้องมาถามพี่หนุ่ย จำปาดะจำปาดะ ใช่ป่ะ อันนี้เป็นขนุนของเราที่เราเพาะจากเมล็ดเนี่ยบักไก่ของแจ๋วคุณวิรัตยิ้มแย้มบอกไอ้ใบอ่อนๆเนี่ยไปกินกับส้มตำอย่างแซ่บเลยหลายคนก็ยังไม่รู้หลายคนรู้แล้วนะ จริงๆคุณวิรัตยิ้มแย้มของชฎาพร ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยนะตอนนี้ รอวันเกษียณอย่างเดียวใช่ไหม <laughs> เพื่อนเราหลายคนรอวันเกษียณ เอ้ย ถึงเวลานั้นก็ดูแลสุขภาพให้ดีๆจะได้ใช้ชีวิตในวัยเกษียณที่มีความสุข อย่าให้มีโรคมีภัยไข้เจ็บกันนะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นฝรั่งกิมจู นี่ก็ของน้องหนวดที่ตัดกิ่งปักชำ ตัดกิ่งปักชำเขาก็สามารถ peanut butter เนี่ยต้นเนยถั่วเนี่ยเขาสามารถ ติดดอกออกผลให้เรากินได้เหมือนกับเพาะเมล็ด แต่การเพาะเมล็ดมันจะมีรากแก้วไงมันทำให้ต้นที่เพาะจากเมล็ดอ่ะเขาจะ แข็งแรง มีความต้านทานโรคได้ดี กิ่งปักชำก็ดูแลดีๆก็ได้กินอ่ะ มาดูนี่อันนี้ก็ตัดกิ่งปักชำได้หลายคนยังไม่รู้นี่เป็น ผักหวานบ้านที่สามารถตัดกิ่งปักชำได้แล้วก็ติดง่ายด้วย หลายคนก็ยังไม่รู้มือใหม่หัดปลูกนี่ยังไม่รู้เพาะจากเมล็ดยิ่งดีเลยอ้าวนี่ตัวอะไรเนี่ย มาเกาะ เต่า ทอง ไง พวกนี้ก็ช่วย ผสมเกสรด้วยเหมือนกัน แต่ก็บางอย่างเขาก็ คือ แมลงอ่ะยังโอเคแต่หนอนนี่ดิหนอนบางชนิดเนี่ยมันกินซะ ใบ มันม่วงหาวมะนาวโหหลังบ้านไอ้ข้างบ้าน กุดหมดเลยไม่เหลือเลย นี่เดี๋ยวเราก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไอ้เนี่ยแกะด้านใน เดี๋ยวให้ดู แกะ เขาจะมีอยู่ประมาณ 4-5 เม็ดมั้ง ถ้าจำไม่ผิด นะเม็ดอย่างเงี้ยเอาไปเพาะได้เลย ใช้เล็บจิกเอานะจ๊ะ ตัดกิ่งปักชำติดง่าย เดี๋ยวก่อน นี่เห็นป่ะ เมล็ดข้างในของผักหวานจะเป็นแบบนี้ ผักหวานบ้านนะไม่ใช่ผักหวานป่า ใครที่ปลูกผักหวานป่า คือปลูกรอบเดียว สามารถเก็บกินได้ตลอดชีวิตเลย นานเลยอ่ะ เห็นไหมอันนี้มีกี่เม็ดวะ เนี่ยเอาไปหวานๆโรยๆตรงไหนก็ได้ เกิดง่ายด้วย นี่นะ เดี๋ยวเราว่าจะทำคลิปเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าส่วนมากคลิปยาวๆหลายคนก็ดูไม่จบ ไม่จบก็ไม่ไร เราก็เนี่ยเขาเริ่มเห็นป่ะเริ่มแตกแล้วแสดงว่าแก่แล้ว พอแก่แล้วก็นี่เลย เก็บไป ปลูกไปเพาะ พอเขาแก่มากๆก็ตัดแต่งทำสาวเขาก็ตัดกิ่งเอาไปทิ่ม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  นี่ให้ดู อันนี้มะละกอต้นนี้นานมากแล้วนะเขาแตกกิ่งก้านสาขาออกไปให้เรา แล้วก็ติดลูกให้เรากินอีก อันนี้เป็นมะยมที่ตัดกิ่งปักชำ ปลูกไว้กินยอดก็ได้นะหลายๆคนนะปลูกไว้ในกระถางเล็กๆเอาไว้กินยอดอ่อนๆโอ้ยกินกับส้มตำอร่อย ยำต่างๆแซ่บลาบน้ำตกซุปหน่อไม้กินได้หมดแหละ นี่ดูอะไร เห็นปะ นี่ เดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะเอาปลีเข้ามากิน ปลีกล้วยทำน้ำหมักได้เป็นอย่างดีทำปุ๋ยได้เป็นอย่างดีเลยนะ เขาจะทำให้ พอทำปุ๋ย คือวิธีทำฮอร์โมนหัวปลีก็มีเยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลม เนี่ยหั่นไป หามาสัก3 กิโล น้ำตาลทรายแดง1 กิโล แค่นั้นเองใส่น้ำให้ท่วมๆรดราดเขาทำให้ เขาไม่ต่างจากฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่นะทำให้ขั้วดอกเหนียวด้วยถ้าเป็นปุ๋ยอะ เอาหัวปลีมาทำปุ๋ยอะ ขั้วดอก ของพืช มันจะเหนียว มะกรูดที่เพาะจากเมล็ดโอ้โตแข็งแรงดีนะจ๊ะ ต้องคอยตัดให้เขาเตี้ยๆนะเพราะเรากินใบเราไม่ให้เขาสูงเราไม่ได้เอาร่มเงาอะ อยู่ฝั่งนี้ เราจะใช้แค่กินใบ อันนี้ก็ของน้องหนวดตัดกิ่งปักชำทั้งนั้นส่วนมาก คือ กินอร่อยไง peanut butter วิตามินอีก็เยอะสารต้านมะเร็งก็สูงเพราะฉะนั้นก็หามาปลูกกันนะจ๊ะ ไหนอันนี้มาฝั่งนี้ อันนี้มะละกอสูงเลยตัดออกแตกใหม่แล้วเห็นไหมต้นมะละกอ พอดีเขาสูงด้วยตัด นี่ อันนี้อ้อยดำของสาวน้อยเราก็ตัดเอามาทิ่มเลยแตกแล้ว อันนี้สาวน้อยทำสวนเห็นไหมจ๊ะ ตัดแล้วก็มาจิ้มเลยเอาข้อเขาให้ลงดินน่ะ กดข้อเขาให้จมดินรากมันก็จะงอกตามข้อนี่แหละอันไหนไม่ติดก็ไม่เป็นไร อันนี้ติด2กิ่งเท่าที่เห็น อันนี้ต้นแม่เขา พอตัดแล้วก็แตกยอดออกมาเห็นไหมจ๊ะ ปลูกได้ก็ต้องขยายเป็น นี่มะเขือ ที่เราตัดแต่งไป มะเขือเปราะม่วง อันนี้ของพี่หนุ่ยเดี๋ยวให้ดูของพี่หนุ่ย พี่หนุ่ยให้มา พี่หนุ่ยเขาเพาะเอาไว้ใช่ไหมแล้วก็ออกมาเต็มเลยอ่ะตั้งหลายต้นเนี่ย ที่เนื้อเขาสีส้มๆเหลืองๆส้มๆส้มๆจำปาดะ นี่แหละเดี๋ยวที่เราจะ เอาลงหม่องนี้แหละ ให้รากทะลุลงดินไปเลย แต่ทีนี้คงจะ ถอนออกมาสัก เดี๋ยวปล่อยไว้งี้แหละอันไหนแข็งแรงเดี๋ยวค่อย อันไหนอ่อนแอหน่อยก็เอาออก นี่ มะยงชิดเราชอบกินมะยงชิดก็เอาเลยเม็ดมาเพาะลงดิน ถอนออกไปเยอะแล้วเพราะว่ามันแน่นไงเหลือกี่ต้น นี่ ถ้าลงดินนะแข็งแรงแน่นอนนะเพาะเมล็ดด้วย ทีนี้พอเขาเริ่มโตเดี๋ยวเราก็จะมีวิธีที่การ เร่งให้เขาติดดอกออกผล นะคนรักการปลูกจะเรียนรู้ วิธีการต่างๆ น้ำหมักอยู่รอบบ้านให้ดูแค่นี้ไม่อยากบอกว่าตัวอะไรลอยอยู่ <laughs> เดี๋ยวคนรักสัตว์เขาจะมาว่าเอา อันนี้ของพี่สุรชัย พี่สุรชัยให้มา เป็นต้นโกโก้ ต้นโกโก้ นี่ ใช่ไหมใช่โกโก้ ถ้าจำไม่ผิด เราตัดแต่งเขาให้เขาแตกยอดใหม่ คาดว่ารากน่าจะลงดินไปแล้ว พาดูเช้าๆ คือคนรักการปลูกเขาหยุดไม่ได้เข้าใจใช่ไหมคือหยุดไม่ได้จนกว่าตัวเองจะป่วยเจ็บป่วยแก่เฒ่าชรา หรือมีภารกิจที่สำคัญ นั่นแหละถึงได้หยุดปลูก ไอเนี่ยทุกวันนี้ที่ปลูกด้วยใจรักที่สำคัญ เสพติดด้วย เลิกไม่ได้ <laughs> บางทีปวดเอวปวดหลังก็ยังมา ตัดกิ่งแล้วก็ค่อยๆก้มแล้วก็ทิ่มลงดินอะไรเงี้ย <laughs> เชื่อเหมือนกันทั้งหมดอะ อย่าลืมนะจ๊ะคนที่อยากต้องการ พวกเราเป็นช่องเจาะกลุ่มเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ทำช่องเจาะกลุ่ม กลุ่มปลูกผักทำไปเรื่อยๆลงคลิปไปรัวๆเดี๋ยวช่องลอยตัวคนที่จะมาติดตามเราก็คือคนที่รักการปลูกเท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก นะจ๊ะ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อ ถ้าหมอนัดเราก็จะไปตามนัด เดี๋ยวฝากอาเฮียดูแม่ ว่าจะไปตรวจสุขภาพประจำปีก็ยังไม่ได้ไปตรวจอยากให้เพื่อนๆทุกคนไปตรวจสุขภาพให้ดีๆในเมื่อตรวจสุขภาพแล้วกรุณาตรวจสุขภาพดวงตาด้วย เพราะพวกเราเนี่ยที่ทำช่องอยู่ทุกวันเนี่ย ใช้สายตาเยอะอีกอย่างเมื่อก่อนเราทำหลายช่อง จดจ่ออยู่กับเนี่ยอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ทำหลายช่องอะคิดดูแล้วทำช่องพี่ชายทำช่องไอเฮียด้วย อยู่นั่งอยู่อย่างนั้นอะ มันทำให้เรามีปัญหาเรื่องดวงตา จากเป็นต้อหิน ก็เริ่มมาเป็นต้อกระจก แต่ปัจจุบันนี้การรักษาไม่ยากหรอก การรักษามันไม่ยากหรอกเทคโนโลยีทันสมัยจะตาย นี่เป็นต้นกล้วยไข่นะจ๊ะรอกินกล้วยไข่ นะรอกิน นี่กระท้อนก็เอาเม็ดมาเพาะไว้เหมือนกันกระท้อน อันนี้กระท้อนห่อกระท้อนห่อ มะยงชีส เนื้อนาเนื้อนาอยู่ไหนเนื้อนาอยู่นี่ เนื้อนาเอาเม็ดมาหวานๆโรยๆตอนแรกขึ้นมาพึบไปหมดแล้วถอนออกถอนทำปุ๋ยมันแน่น เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันไม่รู้จะเป็นยังไงมั่ง อันนี้ก็เป็นปุ๋ย ปุ๋ยชั้นดีเลยเนี่ย ตัดกิ่งมะม่วงตัดนู่นตัดนี่มาแล้วก็มาหมกทำปุ๋ยให้หมด เนี่ยเดี๋ยวตัดไอ้นี่อีก เอายอดอ่อนไปกินแล้วก็เอาใบ หมกกำจัด แมลงได้เป็นอย่างดีเพราะเขามีสารไซยาไนด์ด้วยไงต้นไม้บ้านเราก็จะค่อนข้างเขียวๆ เพราะเรา พยายามใส่พวกปุ๋ยหมักต่างๆปุ๋ยจากธรรมชาติด้วย ไปละหิว ข้าว ดูแลสุขภาพเด้อแค่นี้นะ